มา โอ้โหอากาศร้อนมากเลย ต้องได้ฉีดน้ำนะครับ เอาน้องแหม่ม ร้อนไหม ต้องได้ฉีดน้ำนะครับ
วันนี้กี่องศา
แล้วก็รดให้ต้นไม้ด้วย
โอ้ของลูกค้า
นะดูดูดูแดดนะครับสี่สิบเอ็ดองศาหรือสี่สิบสององศาก็ไม่รู้
รากยังไม่มาเลย
ไหน
ดูดิรากยังไม่ออกเลย
โอ้โหรากก็ยังไม่มาเลย
ทำไงเนี่ย
เอามาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มดีแล้วเอาแช่น้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ชำใส่ดินปลูกให้เขา วันนี้นะครับน้องแหม่มจะมา รีวิว นะครับ เมื่อกี้ไปถอนหญ้ามาใช่ไหม มาดูแดดข้างนอกนี่เป็นไง
ถอนหญ้าไม่พอ
แล้วทำไมทำไมหน้าน้องแหม่มถึงทำไมหน้าถึงไม่มีฝ้าไม่มีกระจากอายุเท่าไหร่แล้วน้องแหม่ม
สามสิบสามสิบสองค่ะ
อายุสามสิบสองปีมาดูหน้าน้องแหม่มว่าเป็นยังไงนะครับไม่อันนี้ก็คือ มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับผมลุงป้านาอานะครับชมน้องแหม่มเข้ามานะก็เลยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนะครับอยากจะ เอาครีมตัวนี้นะครับมาแบ่งปัน มานำเสนอให้กับพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาใช้นะครับผม ตอนนี้อายุหนุ่มเกษตรก็สามสิบเก้าปีนะครับผม ไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีสิว นะครับหน้าใสตามธรรมชาติอ่ะลองให้ดูน้องแหม่มเป็นไงไปตากแดดมาเอามามามาอยู่ตรงแดดดีกว่านะครับมารีวิวกันนะครับครีมตัวนี้นะครับดีถึงบอกต่อใช่ไหมดูหน้า
ดี
ดีถึงบอกต่อจริงๆอันนี้ไม่ได้ใช้ครีมอะไรไม่ไม่ไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทาอะไรเลยจะไปล้างหน้าแล้วเนี่ย
อันนี้ได้ล้างหน้ายังเมื่อเช้าเนี่ย
ล้างล้างแต่หน้าแต่ยังไม่ได้ทาครีม
ยังไม่ได้ทาครีมเราไปทาครีมกัน
ใช่ อันนี้ก็จะไปล้างก่อน
ว่ามีครีมตัวไหนบ้าง อ่ะจริงๆนะครับดีถึงบอกตัวเอาเราใช้ระยะเวลาเราใช้มากี่ปีแล้วครีมตัวนี้
ประมาณสี่ปีค่ะ น่าจะสี่สี่ปีกว่าแล้วนะ
ใช่แล้วส่วนมากนะ จุดประสงค์มันมีครีมมันมีตัวไหนบ้าง
ก็มันก็จะมีครีมกลางคืน ครีมกลางคืนมันจะเป็นวิตามิน
อ่า
วิตามินมาร์กหน้าค่ะ ใช้แค่ตัวเดียวพอ
ครับ อืม
แล้วก็ ตอนเช้าก็จะมีครีมบำรุงกับครีมกันแดดที่แหม่มใช้
อ่า เอาไปดูกันเนาะ
อืมแหม่มจะใช้อยู่สามตัว
ไปดูกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไปไปปิดให้ก่อนเดี๋ยวหมาเข้า
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทานิดเดียว อยู่ครีมครีมอยู่ได้เป็นเป็นเดือน
อันนี้ อันนี้เรื่องจริงนะครับเพื่อนๆให้ดูหน้าน้องแหม่มนะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ทานะคะ
แล้วก็ที่สำคัญครีมตัวนี้ไม่ทำให้หน้ามีขุยมีขุยอะไรพวกขุยพวกอะไรไม่มีใช่ไหม
ใช่ มันจะเอ่อซึมไว
อ่า
ซึมเข้าผิวหน้าเราไว แล้วก็หน้าเราก็จะไม่มีไม่เป็นขุย
ไม่เป็นขุย
ใช่
ที่สำคัญ ยาอ่าครีมพวกนี้พวกกันฝ้าใช่ไหม
ก็กันฝ้ากระ สิวจุดด่างดำ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เมืองไทยนะ ครีมตัวนี้ใช้เป็นเขาเรียกว่าตอบโจทย์ได้ดี
ใช่ แล้วถ้าเรา
ใช้ได้ดีมาก
ครีมกันแดดเขาถ้าเราโดนแดดนี่หน้าเราจะไม่แดงจะไม่แสบ
หนุ่มเกษตรก็ใช้นะครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวหน้าหนุ่มเกษตรด้วยนะครับหน้าแบบธรรมชาตินะไม่ได้แบบขาวแบบโอเวอร์จนเกินไปนะ
ใช่ มันก็จะมีที่
คือมันจะเหมือนอ่ะดูดูดูคอดูคอกับดูหน้ามันก็จะไม่ต่างแตกต่างกัน
ใช่
ไม่ใช่แบบทาครีมแล้วหน้าขาวเวอร์แล้วก็คอดำ
ก็ครีมตัวเนี้ยแหม่มชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบธรรมชาติ
เนาะ
มันไม่ได้ขาววอก
อืม
มันจะค่อยๆแบบว่าเป็นธรรมชาติตามแบบธรรมชาติเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดูหน้าแหม่มดินี่แหม่มยังไม่ได้ทาครีมนะนี่แหม่มจะมาล้างหน้าอีกแล้วเนี่ย
อืม ไปไปไปล้างหน้าก่อน อืม เป็นไง
นี่เมื่อกี้แหม่มไปเข้าไปในสวนมา
อ่า
ไปถอนหญ้าในกระถางต้นไม้นะคะไปดูต้นไม้ลูกค้า
อืม
นี่แหม่มมาล้างหน้า
ใช้ดีถึงบอกต่อนะ
นี่แหม่มไม่ได้ทาอะไรนะ
ดีจริงๆแล้วก็มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี มีพี่เพื่อนแล้วก็นางอานะครับทักเข้ามาชมเข้ามาว่าเอออยากได้ ว่าน้องแหม่มใช้ครีมตัวไหนนะครับเราก็เลยนึกถึงได้เนาะก็เลยมาบอกต่อนะว่าเออครีมตัวนี้ดีมาก
อืม
นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจ
นี่ ใช่ล้างหน้าแล้วนะคะ ไปแหม่มเดี๋ยวพาไปทาครีม
ไป เอาเอาน้ำไปกิน
พอแหม่มล้างหน้าเสร็จแหม่มก็จะมาใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น
อ่ะบอกหน่อยบอกหน่อยว่ายี่ห้ออะไร
ตัวนี้เป็นครีมบำรุง ตอนเช้านะคะทาตอนเช้าทุกวันมันจะช่วยเรื่องฝ้ากระสิวริ้วรอย จุดด่างดำ
อืม
มันจะพอเราใช้ไปแล้วมันจะค่อยๆจางค่อยๆจางหายนะคะ
ยิ่งอากาศเมืองไทยเนาะฝ้าเนาะ
ใช่ร้อน
ยิ่งอายุเยอะๆระดับสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยฝ้าขึ้นเต็มหน้าเพราะมาจากพวกแดดพวกอะไร
ตัวนี้จะเป็นครีมสมุนไพรของ บี ไว้นะคะ
อืม
นี่เป็นครีมเขียวใช่ของบีไว้ตัวนี้ขายดีมากเพราะว่าบางคนเอาไปใช้หนึ่งหนึ่งชุดแล้วเนี่ยเห็นผลเลย
สมุนไพรของบีไว้ใช่ไหม อืม อืม
เนี่ยของดีบอกต่อ
อ่าราคา
ราคากระปุกนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้า
จะสั่งเป็นชุดก็ได้
ใช่
คำว่าชุดคือมีอะไรบ้าง
ถ้าถ้าเป็นเซตเลย
เป็นเซตเลย
ก็จะมีสบู่หนึ่งตัวสบู่นะคะคนที่แบบว่าไม่ชอบใช้โฟมชอบใช้สบู่อย่างเงี้ยก็มีของ
อืม อืม
บี ไว้ก็มีนะคะจะมีสบู่สบู่ก็จะก้อนละแปดสิบแปดบาท
อืม
พอแล้วตอนตอนกลางคืนพอเราล้างหน้าเสร็จเราก็ใช้ตัวนี้เลยวิตามินมาร์กนะคะ
อืม
ทาสำหรับตอนกลางคืนทาตัวเดียวแล้วก็นอนเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้ที่แหม่มถ่ายรูปลงไปแล้ว
อ่าวิตามิน
ตัวนี้กระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ครับ
นี่กระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาท
ไอ หน้าแบบขาวธรรมชาติจริงๆนะ
ใช่ดู
ไม่ได้แบบขาวแบบ
อ่ะแล้วพอตื่นเช้ามาเราล้างหน้าเสร็จเราก็ต่อด้วยครีมเขียวตัวนี้ตัวแรก
โอเวอร์นะ อืม อ่ะ วิธีการป้ายการการป้าย
อ่ะ
การทาเป็นยังไง
มีคนแย่งกระจกอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวนะพอแหม่มล้างหน้าเสร็จแล้วแหม่มก็จะทาครีมเขียวก่อน
อืม
อืมเราไม่ต้องทาเยอะ
ไปนิดเดียวเนาะ
ใช่เราไม่ต้องทาเยอะ
อืมแต้มแต้มแต้มนิดนึง
นี่หน้าแหม่มยังไม่เพิ่งล้างหน้ามานะคะ
อันนี้กล้อง iPhone ไม่ได้ไปปรับแสงสีอะไรนะครับไม่ได้ปรับสีอะไรนะครับเอาแบบสดๆเลยรีวิวแบบสดๆเลย
โอ้ ไอโฟนนี่แบบเห็นทุกรูขุมขน
อ่าอนุคมขน
อ่ะฝาหาย
อันนี้รีวิวจริงๆสดๆนะครับผม
อ่ะ แม่มแม่มมองไม่เห็นนะแม่มใช้กระจก
แล้วก็เรามีตัวตนจริงเราใช้จริงประสบการณ์ที่เราใช้มาเท่าไหร่
เอามา สี่ปีกว่าแล้วค่ะ
สี่ปีกว่าแล้วนะครับผมใช้
ตั้งแต่อยู่เกาหลีค่ะ
ครีมยี่ห้อนี้นะครับช่วงอยู่เกาหลีน้องแหม่มหน้าสิวขึ้น
ใช่สิวขึ้นเต็ม
อืม คนไหนที่เป็นสิวนะครับผมหน้ามันลองใช้ครีมตัวนี้ดู
นี่ เราไม่ต้องทาเยอะนะคะกระปุกหนึ่งเราใช้ได้เป็นเดือนขนาดแหม่มใช้กับพี่หนุ่มแหม่มยังอยู่ได้เป็นเดือนเลยแล้วถ้าเราใช้คนเดียวก็น่าจะ
อืมติดเส้นผมแล้วนี่
นานอยู่นะ นะคะ เป็นครีมกันแดด ครีมกันแดดทิ้งขิงของบีไว้นะคะ
ตัวที่สอง
ใช่ อันนี้เป็นตัวที่สองครีมกันแดด
เป็นครีมกันแดด อืม
ตัวนี้ครีมกันแดด ตัวนี้กระปุกละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะ
อืม
เป็นครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดด เนี่ยแหม่มก็จะใช้อยู่สองตัว
ตอบโจทย์ได้ดี
โอ้โห
ไปขับรถไป โดนแดด มันช่วยได้เยอะ
เราไม่ต้องทาเยอะ ทานิดเดียวเนี่ยเราใช้ได้นานมาก
อืมเห็นไหม
แล้วเกลี่ย
อ่ะกระปุกหนึ่งอ่ะลองลองลองคำนวณว่าถ้าคนหนึ่งใช้กระปุกหนึ่งประมาณนักสองเดือนได้ไหม
แหม่ม แหม่มว่าไม่ต่ำเดือนกว่า
เพราะว่าหนุ่มเกษตรใช้กับน้องแหม่มนะ
เดือนเดียว เดือนหนึ่งสองคน
กระปุกแค่กระปุกเดียวเนี่ยใช้ได้สองคนต่อเดือนหนึ่ง
ใช่ อ่ะทาเลย
มันคุ้มมาก
แหม่มชอบตรงที่ว่า เกลี่ยง่ายไม่เป็นขุย
อืม
ไม่เป็นคราบนะคะ
อืม
อืมแหม่มมองไม่เห็นแหม่มไม่ได้ส่องกระจก
ไม่เป็นขุยใช่ไหม
ไม่เป็นขุยค่ะ
ไม่มีคราบไม่มีขุย
ใช่ ตัวเดียว กันแดดตัวนี้ดี
ตอบโจทย์ได้เลย
ดีจริง
อืม
อืม เดี๋ยวมันจะ
จบเลย
อันอ่ะอันไหนกันอันอันนี้ก็
อ่ะ นี่ อืม ดู
อ่ะดู
อ่ะ
อันนี้กล้องสดๆนะครับไม่ได้
อันนี้กล้อง iPhone นะคะ
iPhone สดๆเลยนะ
อ่ะ นี่แหม่มยังไม่ได้ทาแป้งนะ อืม
กว่ากว่าเราจะมีใบหน้าแบบนี้มาได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเอาจะเอาอ่าของครีมมาขายนะครับผมอันนี้
สี่ปีกว่า แหม่ม ใช่ แหม่มจะบอกว่าหน้าแหม่มอ่ะเป็นคนที่ผิวหน้ามัน
เราใช้จริง อืม
แพ้ง่าย ใช้อะไรก็เป็นสิว ใช้อะไรก็เป็นรอยแดงหมด
อืม
แล้วพอแหม่มมาใช้ตัวเนี้ยเออแหม่มรู้สึกชอบเลยเพราะว่าแหม่มใช้ถูก
อ่า
แหม่มก็เลยอยากจะบอกอยากจะแนะนำนะคะใครที่
อ่าทีนี้ทีนี้ราคาแล้วก็ อันนี้มันมีคนมา
ก็
ราคายังไงยังไงบอกว่า
แหม่มเป็นตัวแทนจำหน่ายของ บี ไว้เขานะคะ
อืม
ตัวเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นครีมเขียว ครีมเขียวที่ทาตอนเช้านะคะ ตัวแรกตัวนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะ
อืม
บรรบรรจุห้ากรัมเนาะ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นครีมกันแดด
อืม
ตอนเช้าทาพอเราทาตัวแรกไปเราทาตัวนี้เลยครีมกันแดด อันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะสิบกรัมนะคะ ตัวนี้เป็นสิบกรัม แล้วก็ วิตามินมาร์คทากลางคืนตัวเดียวแหม่มใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
เรียบร้อยเลย
สิบกรัมเหมือนกันค่ะ
อืม
ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
พอทาไปแล้วมันเป็นอาการยังไงไม่เหนอะหนะ
ไม่เนินหน้าหน้าเราจะฉ่ำ
ไม่เหนียวไม่อะไรฉ่ำ
ฉ่ำวาวใสอย่างที่แหม่มรีวิวไปตัวนี้ตัวเดียวตอนกลางคืน
ใช่ โอเค
ถ้า พี่ๆป้าๆสนใจ add ไลน์หาแหม่มก็ได้นะคะ เอ็ม เอ เอ็ม ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่งจ้ะ
โอเคครับผม
แต่ถ้าได้ราคาถูกกว่านี้ระวังระวังนะคะ อาจจะเป็นของปลอม เพราะว่าแหม่มได้รับรับ
อืม มีบัตรด้วยมีบัตรสมาชิกเรียบร้อย
รับมาจาก ใช่เป็นบัตรสมาชิก มีบัตรจำหน่าย แล้วก็แหม่มก็เป็นตัวแทนของบริษัท
โอเค
ถ้าต่ำถ้าขายราคาต่ำกว่านี้แสดงว่าของปลอมค่ะ
อ่ะยกมาสุดท้ายแล้วอ่ะให้โชว์กล่องเป็นยังไง
อ่ะ นี่
จะได้ปิดคลิปแล้ว
จะเป็นจะเป็นจะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ
อืม
อ่ะแล้วก็นี่สามตัว
ประมาณนี้นะครับ
โอ้ย
นี่จ้า
โอเคครับผม